สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องช้างพลายธันวาเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม เออสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมขณะนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมก็จะไปไล่นะครับผม มาเร็วมาก็พามาปล่อยไว้ตั้งแต่เช้านะครับผมก็พอดีนะครับผม มาเลยมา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 ธันวามา มาลูกมา มา โอ้ผูกยาวเลยครับผมถึงถึงนู่นโอ้ถึงนู่นเลยนะครับผม ตัวยาวนะครับผม มาเลยมา ลงน้ำเล่นน้ำ ทั้งวันเลยบอนี่มาเร็ว มา มาเร็วมา มา ธันวา มาเร็ว โอ้อาอาตึงนี่มา มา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  มาเร็วเร็วไปกินอ้อยมามาไปกินอ้อยกินอ้อยเร็ว กินอ้อยมา กินอ้อยเด้อมา มาโอ้เล่นน้ำอย่างสบายเลยนี่ มา มาจะพากินไปกินอ้อยก่อนแล้วมามามา ครับอย่าลืมนะครับผมเมตตาพลายธันวาด้วยนะครับผมสะสมค่าสันไทยมุงหลังคาบ้านให้กับพลายธันวานะครับผม มาเร็วมามามา ครับก็ขอบพระคุณนะครับผมไปยังคุณแม่จูนคุณแม่อ้อยนะครับผมคุณแม่พรนะครับผมและคุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านนะครับผมที่ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยนามนะครับผมที่เมตตาพลายธันวาด้วยดีเสมอมานะครับผม เดี๋ยวสักครู่พบกันนะครับผมกับ ผลไม้นะครับออนไลน์นะครับผมสะสมค่าสันไทยนะครับผมมุงราคาบ้านให้กับพลายธันวานะครับผมสวัสดีครับ มาเร็วมา มา กินอ้อยมา มา เอ้ยเล่นน้ำทั้งวันเลย มา เอา เอ้มาเร็ว มานี่มา มามามา เอ้ เอามาเล่นไป เล่น เล่น เออ อ่าพาไปกินอ้อยเอา